สวัสดีค่ะ พี่ออมจากช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง คลิปนี้ก็คือแนะนำห้าหนังน่าดูในเดือนเมษายนปี สองพันสิบเจ็ด เดือนนี้หนักใจพอสมควรนะคะ ว่าจะเลือกหนังอะไรมาแนะนำให้ดูกันดี เพราะว่ารู้สึกว่าหนังที่น่าสนใจมันค่อนข้างจะน้อยสักหน่อยนะ ก็ไม่รู้ว่าค่ายหนังวางแผนหนังหลบช่วงสงกรานต์หรือเปล่านะคะ แต่โอเคยังไงพี่ออมก็รวบรวมมาได้แล้วนะ และหนังเรื่องแรกที่พี่ออมจะแนะนำกันในเดือนนี้นะคะ ก็จะเข้าฉายในวันที่ หก เมษายน ก็คือหนังที่ชื่อว่า Get Out ลวงล่างจิตหลอน
Sink into the floor.
Wait, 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 wait.
Sink.
ผู้กำกับจอร์แดนพีลนะคะ คนนี้เขาเคยทำทีวีโชว์ comedy แต่คราวนี้เนี่ยเขามากำกับหนังสยองขวัญ หนังเรื่องนี้พี่ออมไปดูมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำรีวิวแล้วนะคะ ถ้าใครอยากจะดูรีวิวก็สามารถกดไปที่ปุ่มไอขวาด้านบนได้เลย หนังเรื่องนี้ก็เป็นหนังระทึกขวัญนะ มันก็ให้อารมณ์กดดันแล้วก็ลุ้นไปตลอดทั้งเรื่อง แถมมีอารมณ์ฮาๆมาอีกด้วยนะคะ หนังก็เล่าเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ที่จะต้องไปเยี่ยมบ้านแฟนสาวโดยที่ทางบ้านของแฟนเองก็ไม่รู้นะคะ ว่าคนที่เขาคบเป็นคนผิวสี หนังเรื่องนี้ก็มีหลายแง่มุมนะคะ มีทั้งแง่มุมเรื่องสีผิว แง่มุมตลก แง่มุมสยองขวัญ เรื่องนี้นะคะ ไม่ควรจะพลาดกันค่ะ
A mind's a terrible thing to waste.
หนังเรื่องที่สองที่อยากจะแนะนำกันก็คือหนังเรื่อง The Fate of the Furious
Switch it, switch it up like. Speaker box blast, speaker box blast, go rat tat tat tat, go up like.
หนังเรื่องนี้นะคะก็เป็นภาคที่แปดแล้วนะ ซึ่งภาคที่แล้วประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะคะ เพราะหนังได้รายได้ไปถึง หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐนะคะ แล้วก็เป็นหนังที่ได้รายได้เป็นอันดับที่หกในประวัติศาสตร์หนังเลยทีเดียว หนังนี้ใหญ่ยักษ์มาก และในภาคนี้ก็ได้กลับมาอีกครั้งนะคะ แล้วก็ได้นักแสดงทีมเดิมมาแถมด้วยสมทบด้วยชาลีสเตรอนนะคะ คนนี้ก็จะมาเล่นเป็นตัวร้ายในเรื่อง ตัวอย่างที่ปล่อยออกมารู้สึกว่ามันเวอร์วังอลังการมาก มีลากตอร์ปิโดนะคะ คิดว่าหนังเรื่องนี้แอคชั่นนะมันต้องจัดเต็มแน่ๆ ใครชอบดูหนังแอคชั่นมันๆนะคะ เห็นรถเท่ๆ ไม่ควรจะพลาดเรื่องนี้กันค่ะหนังเรื่องต่อไปที่อยากจะแนะนำก็คือหนังเกาหลีที่ชื่อว่าคู่จรชนคนอื่นมึน หนังเรื่องนี้ก็จะเข้าวันที่ สิบสาม เมษายนต้อนรับวันสงกรานต์ หนังเรื่องนี้เป็นหนังแอคชั่นคอมเมดี้เล่าเรื่องราวของตำรวจสายสืบจากเกาหลีเหนือและก็เกาหลีใต้ที่ต้องมาร่วมมือกันจับอาชญากรนะคะ ที่มาหลบซ่อนตัวในเกาหลีใต้ และหนังเรื่องนี้นะคะก็เป็นการแสดงภาพยนตร์ครั้งแรกของยุนอาแห่งวง Girls' Generation นะคะถ้าใครชอบยุนอานะก็สามารถไปดูกันได้ในโรงนะคะเรื่องนี้ หนังเรื่องต่อไปที่อยากจะแนะนำนะคะ ก็จะเข้าฉายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ก็คือหนังที่ชื่อว่ารวมพันนักสู้พิทักษ์จักรวาล สอง Guardian of the Galaxy ภาค สอง ค่ะ
Hope you're ready. It'll be here any minute.
Well, that's intense.
เหล่าผู้พิทักษ์จักรวาลก็ได้กลับมาอีกครั้งนะคะ หลังจากที่ภาคแรกกวาดรายได้ทั่วโลกไปถึง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ แถมยังครองสถิตินะคะ เป็นหนังมาเวลที่เปิดตัวสูงที่สุดเท่าที่เคยมีมา ก็ต้องรอดูกันนะคะ ว่าผู้กำกับเจมส์กันจะสามารถทำลายสถิติตัวเองได้หรือเปล่านะ เนื้อเรื่องที่เราเห็นจากตัวอย่างนะคะ คิดว่าน่าสนใจนะ เราได้เห็นสมาชิกใหม่ของ Guardian of the Galaxy ด้วยแล้วเราก็ได้เห็นพ่อของปีเตอร์ด้วยนะคะ คิดว่าหนังเรื่องนี้ไม่ควรจะพลาดนะคะ เข้าฉายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนค่ะ อันดับสุดท้ายที่อยากจะแนะนำกันนะคะ คลิปนี้พี่ออมคิดไม่ออกจริงๆว่าจะดูเรื่องไหน ต้องให้ทางบ้านช่วยกันโหวตนะว่าหนังไทยในเดือนนี้อยากจะดูเรื่องอะไรนะคะ เรื่องแรกก็คือกัดกระชากเกรียนนะคะ ที่กำกับโดยพจน์อานนท์จะเข้าฉายในวันที่ หก เมษายนนี้นะคะจริงๆพี่ออมไม่ค่อยได้ดูหนังของคุณพจน์อานนท์เท่าไหร่นะคะ แต่พี่ออมรู้สึกว่าเรื่องนี้มันน่าสนใจ เพราะมันเป็นหนังเรื่องราวเกี่ยวกับซอมบี้ แล้วก็เป็นหนังซอมบี้แบบตลกนะคะ คือหนังซอมบี้แบบตลกถ้าทำให้ดีเนี่ยพี่ออมว่ามัน work ได้นะ พี่ออมนึกถึงหนังเรื่อง Shaun of the Dead นะคะ ซึ่งเรื่องนั้นพี่ออมชอบมาก ก็ต้องมาดูกันนะคะว่ามันจะ work หรือเปล่ากับอีกเรื่องนึงที่พี่ออมคิดว่าน่าสนใจเหมือนกันนะคะ ก็คือหนังที่ชื่อว่า Thailand Only อันนี้ก็ได้ผู้กำกับคุณอิสรานาดี ที่เคยกำกับ สี่ศูนย์เจ็ด เที่ยวบินผีมาแล้วนะคะ หนังเรื่องนี้ก็เป็นการร่วมมือของ Workpoint Pictures นะคะ สหมงคลฟิล์ม แล้วก็พระนครฟิล์มด้วย เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะ อันนี้พี่ออมยังลังเลตัดสินใจไม่ได้นะคะ ว่าเรื่องไหนน่าดูกว่ากัน ก็อย่าลืมกดโหวตกันด้วยนะคะ ว่าอยากจะดูเรื่องไหนระหว่างสองเรื่องนี้ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือแนะนำหนังน่าดูในเดือนเมษายนปี สองพันสิบเจ็ด พี่ออมก็ต้องขอบคุณคนที่มาดูคลิปนี้นะคะ และสำหรับคนที่อยากจะติดต่อพี่ออมนอก YouTube หรืออยากจะสนับสนุนกันก็สามารถดูรายละเอียดได้ที่กล่องคำบรรยายด้านล่างค่ะ ยังไงคลิปนี้พี่ออมต้องไปก่อน อย่าลืมกดโหวตกันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆของช่อง ช่องเราก็จะปล่อยคลิปใหม่ๆทุกสัปดาห์ สามารถติดตามกันได้ที่ช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง แล้วเจอกันค่ะ